ไม่น่าจะค่อยเห็นมินแต่งตัวแบบนี้เท่าไหร่ เพราะวันนี้เรามาทาน Fine Dining ทั้งทีก็แต่งตัวสวยงามซะหน่อยนะคะ รวมถึงตัวเป๋าฮื้อเนี่ยนุ่มมากๆ เคี้ยวง่ายมากๆแล้วตัดทีเดียวลงไปเลยค่ะทุกคนเนี่ยมีความนุ่มมาก เขาเรียกได้ว่าเป็นแบบเหมือนป่าหิ่งห้อยเลยอะอยู่ใจกลางเมืองตรงพระรามเก้าตรง อาร์ ซี เอ นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Diary กินกับแอร์มินโนะนะคะ มินอยู่ที่ร้านวังหิ่งห้อยนี่เองค่ะ ที่นี่เขาเป็นร้าน Fine Dining นะคะ มีความเอ๊ะนี่เป็นร้านอาหารจริงหรือเปล่า เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยโหมีการเล่นทั้งแสงด้วยตกแต่งมีทั้งความมืดด้วยเพื่อสื่อให้เห็นถึงระบบนิเวศที่เหมาะกับการอยู่ของน้องหิ่งห้อยเนี่ยเพราะนี่คือร้านวังหิ่งห้อยนะคะ เดินมาถึงแล้วนะคะ มิ้นจองห้องเป็นห้อง private ไว้ค่ะทุกคนที่นี่เนี่ยวังหิ่งห้อยเนี่ยก็มีห้อง private ด้วยเผื่อใครที่แบบว่าต้องการที่จะมาปาร์ตี้หรือว่ามาสังสรรค์นะคะ นี่จัดโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ธีมของทางร้านเป็นธีม sunset นะคะ มีความแบบอยู่ในป่า เขาเนี่ยจะเปลี่ยนธีมกันทุก สาม เดือนเลยค่ะ ทุก quarter ก็จะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ เข้ากับบรรยากาศไหมคะทุกคน ไม่น่าจะค่อยเห็นมินแต่งตัวแบบนี้เท่าไหร่ เพราะวันนี้เรามาทาน Fine Dining ทั้งทีก็แต่งตัวสวยงามซะหน่อยนะคะ snap ไปค่ะ snap ไปค่ะทุกคน การมาทาน Fine Dining ไม่ได้มาทานแค่อาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราเนี่ยมาเพื่อเสพศิลป์ที่เขาได้ทำบรรยากาศทุกอย่างให้เราไว้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตกแต่งร้านตั้งแต่เราเดินเข้ามาจนถึงเข้ามาข้างในนะคะ หรือว่าทั้งเพลงทั้งงานศิลปะทุกอย่างเนี่ยเขาได้จัดเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นการมาเสพมากกว่าอาหารนี่เองมาเสพศิลป์มาทุกอย่าง ทุกคนไฮไลท์ของที่นี่นอกจากที่จะเป็นเรื่องราวของอาหาร การตกแต่งร้านแล้วเนี่ยแน่นอนว่าชื่อวังหิ่งห้อยต้องเห็นหิ่งห้อยนี่เองค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปิดในช่วงประมาณทุ่มครึ่งให้ดูกันด้วย จริงๆด้านหลังนี้เนี่ยคือหิ่งห้อย คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบนิเวศที่เขาสร้างขึ้นมาที่มีน้องหิ่งห้อยอยู่ด้านใน เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
ขออนุญาตเสริมนะครับ
ได้เลยค่ะ
สำหรับจานนี้จะเป็นตัว amuse-bouche จานแรกนะครับ เรียกว่ากระทงทองน้ำพริกอ่องหมูนะครับ ด้านในจะเป็นตัวอิดามาเมะแล้วก็น้ำพริกอ่องหมูสับสไตล์ล้านนาครับ on top ด้วยดอกกระหล่ำเจดีแล้วก็ตัวไอเบริโกเบคอนกรอบครับ เวลาทานแนะนำให้คุณลูกค้าใช้มือหยิบทานได้เลยนะครับทั้งคำ
จะบอกว่ารูปลักษณ์ที่เราเห็นนะมันเป็นความแบบกระทงทองถูกไหมคะแต่เข้าไปคือเหมือนเราทานน้ำพริกอ่องทั้งคำแบบเต็มๆเลยค่ะ แล้วมาในรูปแบบแบบเบาๆ เป็น creamy creamy
สำหรับจานนี้นะครับผมจะเป็นตัว amuse-bouche จานที่สองนะครับผมทองม้วนก้อยกุ้งครับผม
อืม
เราจะใช้ตัวแป้งโรลกรอบสมุนไพรครับผมยัดไส้ด้วยก้อยกุ้งอามาเอบิญี่ปุ่นครับ
ด้านบนก็จะ top ด้วยตัวยูสุเพเรแล้วก็จะมีตัวกุ้งฝอยทอดด้วยอ่ะทุกคนน่ารักมากทานเข้าไปนี่คือไทยแท้มากๆ เป็นก้อยกุ้งที่รสชาติจัดจ้านเครื่องเทศชัดเจนมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ
สำหรับจานนี้นะครับผมจะเป็นตัว amuse-bouche จานที่สามนะครับเรียกว่าขนมเบื้องม้าฮอนะครับเราจะใช้ตัวแผ่นแป้งทาโก้นะครับปาดด้วยตัวไส้ถั่วผัดสามเกลอน้ำตาลมะพร้าวครับผม
สำหรับค็อกเทลแก้วนี้นะครับมีชื่อว่าเมี่ยงคำครับแก้วนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากขนมเมี่ยงคำของไทยเลย ส่วนผสมหลักเบสเหล้าลำครับน้ำส้มโอ แล้วจะเป็นเมี่ยงคำไซรัปครับส่วนด้านข้างแก้วเราจะเป็นตัวมะพร้าวคั่วกับกุ้งแห้งครับ
ขนาดเครื่องดื่มก็เหมือนกันยังเป็นเหมือนงานศิลปะเลยที่เขาให้เราได้สัมผัสทุกอย่างเลยนะคะจริงๆที่นี่ก็มีทั้งแบบว่าให้สัมผัสทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเนาะ แล้วก็เราก็จะมาชิมขนมเบื้องมาห่อกันต่อเมื่อกี้หอมฟรุตตี้มาก อืมนี่คือขนมเบื้องมาห่อมาห่อจริงๆนั่นแหละเพราะว่าไส้เหมือนสาคูแต่ว่าพอ top ด้วยตัวแบบว่าเสาวรสผลไม้แล้วเนี่ยมันยิ่งเติมความสดชื่นแล้วก็แผ่นทาโก้เนี่ยมันไม่เหมือนแบบแผ่นขนมเบื้องไทยนะทุกคนมินว่ามันทำให้แบบสามารถโอบอุ้มตัว texture ทุกอย่างได้แล้วพอทานเข้าไปอ่ะมันก็เลยแบบอร่อยมากเหมือนทานแบบเหมือนทานแบบขนมหวานนิดๆด้วยอ่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ
เย้ ค่ะ
สำหรับจานนี้นะครับผมจะเป็นตัว appetizer จานแรกนะครับผมเรียกว่าเป่าฮื้อข้าวเปียกนะครับ
อืม
เราจะใช้ตัวเป่าฮื้อญี่ปุ่นนะครับนำไปย่างกับเตาถ่านนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวหน่อไม้น้ำทอดกรอบครับตัวซอสจะเป็นตัวซอสสามเกลอนะครับ
และนี่คือจานที่มินแบบว่าสนใจมากแต่เห็นเมนูนะคะ Sunset ของเราก็จะมีตัวเป่าฮื้อข้าวเปียกด้วยและดอกไม้นี่ยิ้มให้มินอยู่เห็นไหมชีวิตเราสดใสแล้วเนี่ยคือสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันที่เรา happy แล้วดอกไม้ยิ้มให้เรานะคะ มันเป็นข้าวเปียกที่แบบรสชาติจัดจ้านมากค่ะมีความหอมพริกไทยหอมตัวสามเกลอรวมไปถึงตัวเป่าฮื้อเนี่ยเขามีความทำกรรมวิธีมาแบบนุ่มมากๆเคี้ยวง่ายมากๆแล้วก็สดมากๆด้วยค่ะ
สำหรับจานนี้นะครับเรียกว่าไก่โสร่งกอแลนะครับเราจะใช้ตัวปีกไก่กลางนะครับผมนำไปเลาะกระดูกออกนะครับด้านในจะยัดด้วยตัวโฟกานะครับด้านนอกจะพันด้วยตัวเส้นหมี่นะครับนำไปทอดจนเหลืองกรอบครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวแครอทดองครับผมกระเทียมแล้วก็ตัวใบมะกรูดฝอยครับผมตัวซอสจะเป็นซอสกอและนะครับผมทานตัวไก่นะครับคู่กับตัวแครอทครับผมแล้วก็กระเทียมครับผม
การทำอาหารหนึ่งจานเนี่ยใช้แบบว่าความพิถีพิถันความสวยงามการตกแต่งดูสิคะกว่าจะออกมาเป็นหนึ่งจานนะคะทุกคนคือตอนที่มิ้นอ่านชื่อเมนูพูดตรงๆนะทุกคนในในในรอบของ Sunset เนี่ยอ่านแล้วคือมีความเป็นแบบว่าไทยแท้ทั้งหมดเลยคือแบบไก่สโรงกอและเป่าฮื้อข้าวเปียกหรือว่าอ่านแล้วมันแต่ว่ารูปร่างหน้าตาที่ออกมาคือมีความ modern แล้วก็สวยงามมากจริงๆค่ะ และแน่นอนว่าไก่ตัวนี้เนี่ยใช้ไก่สดอนามัยจาก CP นี่เองค่ะเรียกได้ว่าไก่ไทยมาตรฐานระดับอวกาศเลยนี่เรากินไก่เดียวกับนักบินอวกาศเลยนะคะทุกคนสดสะอาดปลอดภัยทำเมนูไหนก็อร่อยแน่นอนค่ะตัดทีเดียวลงไปเลยค่ะทุกคนเนี่ยมีความนุ่มมาก คำแรก ไก่นุ่มมากคำที่สองซอสอร่อยมากมีความแกงกะหรี่นิดๆค่ะคำที่สามแครอทดองเข้ามามันช่วยมีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง และอันนี้เนี่ยเป็นไก่ไทยแบบว่าระดับแบบมาตรฐานอวกาศเลยนะคะอร่อยมากเลย เครื่องเทศแน่นๆ ไก่นุ่มๆ สุดยอดค่ะจานนี้ มันอร่อยเกินห้ามใจมันก็เลยกินต่อ
สำหรับจานนี้นะครับผมจะเป็นตัว appetizer จานสุดท้ายนะครับเรียกว่าหลนปูนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวมูสดอกกระหล่ำครับซอสหลนแล้วก็ไหลบัวดองครับด้านข้างที่อยู่ในตัวกระดองปูคือหงปูไข่เค็มคัสตาร์ดนะครับผม
สำหรับค็อกเทลแก้วนี้ครับมีชื่อว่าเขียวหวานครับส่วนผสมหลักจะเป็นตัวพริกแกงเขียวหวานครับ base เหล้าวอดก้าและจะเป็นตัวน้ำมะพร้าวครับแล้วก็จะเป็นไซรัปแอปเปิลสำหรับค็อกเทลแก้วนี้อาจจะมีรสชาติเผ็ดเล็กน้อยครับหากดื่มแล้วรู้สึกเผ็ดสามารถทานขนมด้านข้างครับจะเป็นตัวข้าวตังหมูหยองครับ
อุ๊ยอร่อยมาก สดชื่นมาก อ่าหล่นปูกันเลยนะคะ ปูตะโกนกรรเชียงปู มีความเผ็ด แล้วก็พอใส่ตัวอ่องปูที่ผสมกับตัวซอสลาวาไข่เค็มไปอะกลมกล่อม อืม
สำหรับจานนี้นะครับซุปต้มยำกุ้งครับผมเป็น signature ของทางร้านอาหารวังหิ่งห้อยครับผมเราจะใช้ตัวกุ้งลายเสือนะครับแล้วก็ตัวซุปที่ผ่านการเคี่ยวเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงครับ
ทานคล่องทานง่าย อร่อยมากค่ะ
สำหรับจานนี้นะครับผมจะเป็นจานข้าวยำนะครับผมเป็นตัวแทนของสลัดนะครับผมข้าวนะครับผมนำไปหุงกับน้ำอัญชันนะครับนำไปคลุกกับตัวน้ำยำบูดูแบบชาวใต้ครับผม
ผักที่มันให้ความสดชื่นต่างๆมากมายจะรวมในนี้ค่ะ แล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารเยอะมากๆ ดีต่อสุขภาพมากด้วยนะ ชอบมากเลยอ่ะ
ขออนุญาตนะครับสำหรับจานนี้จะเป็นตัวกานิต้านะครับจะเป็นตัวส้มกับมะกรูดนะครับทานเพื่อ้ล้างปากเพื่อเข้าสู่คอร์สต่อไปนะครับ
ได้เลยค่ะ โอ
เดี๋ยวทางร้านจะขออนุญาตดับไฟลงนะคะ เพื่อเปิดหิ่งห้อยให้ทุกท่านรับชมค่ะ คุณผู้หญิงสามารถอัดวิดีโอได้ถ่ายรูปได้แต่ขออนุญาตงดเปิดแฟลชในระหว่างการรับชมหิ่งห้อยค่ะ หิ่งห้อยที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สอง สายพันธุ์ค่ะเขาจะมีเป็นพันธุ์น้ำจืดและพันธุ์น้ำกร่อยค่ะ แสงที่เราเห็นอยู่ในห้องนี้ค่ะจะมีแสงที่ชื่อว่าลูซิฟิลีนนะคะทำปฏิกิริยากับอากาศค่ะทำให้เราเห็นเป็นแสงสีเหลืองหรือสีเขียว
ทำไมที่นี่ถึงทำเป็นแบบว่าให้ดูหิ่งห้อยเห็นกันขนาดนี้
ผู้บริหารเขาเขามีหิ่งห้อยอยู่ที่ชานเมืองต่างจังหวัดใช่ไหมคะเขารู้สึกว่าทำไมกลางเมืองเนี้ยไม่เห็นมีหิ่งห้อยเลย
อืม
เขาเลยอยาก move หิ่งห้อยจากบ้านเขาอะค่ะ มาไว้ที่นี่
อ๋อ
เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้ชมหิ่งห้อยตรงนี้
ถ้ามาเห็นด้วยตาเนื้อจะดีกว่า เพราะว่ากล้องก็อาจจะบันทึกได้ไม่ moment ได้ไม่ครบทั้งหมดก็แนะนำให้มาแล้วมาหิ่งห้อยใช่ค่ะเขาเรียกได้ว่าเป็นแบบเหมือนป่าหิ่งห้อยเลยอะอยู่ใจกลางเมืองตรงพระรามเก้าตรง อาร์ ซี เอ นะคะเนี่ยคือที่ร้านวังหิ่งห้อยค่ะ
สำหรับจานนี้นะครับจะเป็นตัว main course จานแรกนะครับชื่อว่าแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับเราจะใช้ตัว duck confit สไตล์ฝรั่งเศสนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวดอกกระหล่ำเจดีนะครับซาวเท้าครับผมแล้วก็มันอบครับผมด้านบนที่เป็นขาวๆจะเป็นตัวแมคคาเดเมียขูดนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวซอสแกงเผ็ดแบบไทยๆนะครับ
กลิ่นเป็ดคือแบบว่าหอมมากเริ่มโหหั่นง่ายมากๆด้วย ชาวต่างชาติเขาต้องชอบมากแน่เลยอะทุกคน คือแบบว่าเสิร์ฟมาในรูปแบบแบบตะวันตกอะแต่ว่ารสชาติมันคือไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อเป็ดอร่อยมาก มีความนุ่มมาก พอเราแบบว่าตัดลงไปทานเข้าไปเนี่ย มันมีความเข้ากันกับตัวแกงเผ็ดได้ดีมากๆจริงๆ แล้วเป็ดนี่มันเนื้อแบบดีมาก ไม่เคยกินเป็ดที่เนื้อแบบอร่อยดีขนาดนี้ค่ะ อร่อยขนาดนี้เพราะว่าใช้เป็ดสดอนามัยจาก CP นี่เองค่ะ สดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานระดับโลกนะคะทุกคน มันอร่อยมากทุกคนกินกันหมดแล้วอะ
สำหรับจานนี้นะครับชื่อว่าแกงคั่วปลานะครับเราจะใช้ตัวปลาเก๋าแดงนะครับผมนำไปคัตโชริโซครับเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวข้าวหอมสุรินทร์ครับ
อืมเผ็ดร้อนแบบเข้มข้น
สำหรับค็อกเทลแก้วนี้นะครับมีชื่อว่าขนมถ้วยครับด้านล่างเราจะเสิร์ฟเป็นตัว base เหล้าตะกิล่าครับน้ำใบเตยสดและจะเป็นไซรัปมะพร้าวครับส่วนด้านบนจะเสิร์ฟเป็นโฟมกะทิสดครับ
สำหรับจานนี้นะครับผมจะเป็น main course จานสุดท้ายนะครับผมชื่อว่าแกงเขียวหวานเนื้อครับเราจะใช้ตัวเนื้อทาจิมะไดเอกครับผมเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวมะเขือย่างนะครับ
คือซอสเขียวหวานข้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เคี้ยวเข้ามาด้านในคือมีความอ่อนนุ่มมาก มันเป็น medium rare เนื้อมันเลยมีหลาย texture มาก แล้วก็หอมแกงเขียวหวานมากๆ
The first dessert is called Lodchon.
ลอช่อง yes
Lodchon is a Thai traditional dessert represented by the green sandal.
อือหือ
Then the second dessert is to refresh you after the long dinner. And then the last treat of tonight is petit four.
ลอดช่องน้ำกะทิเนี่ยได้ทำมาเป็นรูปแบบนี้เลยผสมผสานนะคะเป็นการฟิวชั่นระหว่างขนมสไตล์ตะวันตกกับแบบไทยเนาะก็ราดซอสตัวที่เป็นเหมือนกะทิลงไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าอยากให้เราเนี่ยได้รับแบบ sensation แบบทั้งทานร้อนแล้วก็ทานเย็น ตัวนี้เป็นซอเบต์นะคะ coconut มะกรูดโหทุกคนคะวันนี้ประทับใจมากเลยที่มาร้านวังหิ่งห้อยนะคะ วันนี้มินได้ทานอาหาร Fine Dining นะคะที่มากกว่าอาหารคือได้รับทั้งประสบการณ์ แล้วก็ได้รับได้เรียกว่าความพิเศษละกันทั้งรูปรสกลิ่นเสียงนะคะของทุกอย่างเลยประทับใจมากๆจริงๆค่ะ ใครอยากมาลองทานอาหาร Fine Dining เป็นคอร์สแบบนี้ที่วังหิ่งห้อยนะคะ สามารถดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ จะบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเชฟนิกก็บอกไว้เลยว่า มาแล้วต้องอิ่มนะคะ Fine Dining ที่อื่นอาจจะไม่อิ่มแต่ที่นี่อิ่มแน่นอนค่ะ ใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ ได้มาดูน้องหิ่งห้อยกลางเมืองด้วยค่ะ
Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ